ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนัดในเกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมร่างหนุ่มนะผมคู่ปรับของโรเจอร์นะครับผมเป็นสายหมัดสีเขียวนะครับผมเป็นตัวละครที่แรงมากๆนะผมแลกกับบางมากๆนะผมคือต้นเกมคือถ้าอยู่ต้นเกมอยู่ไปไม่ถึง late game ก็คืออยู่ยากนะผมคือถ้าเราตายแล้วเกิดใหม่นี่คืออยู่ยากมากนะฮะตัวนี้เกิดยากนะครับผมโอเคนะผมก็ของผมก็เวล100 boost 2เรียบร้อยนะครับผมไม่มี over boost นะไม่มี buff อะไรทั้งนั้นเลยนะผมแบบเวล100 boost 2แบบ pure ๆเลยนะครับผมโอเคนะผมก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ถูก buff มานานเอาเรื่องอยู่แล้วนะครับผมคือตอนมาแรกๆอ่ะมาคู่กราฟนี่คือค่อนข้างจะบางแล้วก็ค่อนข้างที่จะกากมากๆนะผมก็เลยถูก buff มาให้โหดมากนะครับผม แล้วก็ skill เนี่ยไกลมากนะผมก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะแต่เอาพอควรนะผมคือทุบยังไงก็โดนแน่นอนนะผมเวลา skill หนึ่งเนี่ยมาดูที่เหรียญก่อนนะครับผมเหรียญของผมก็จะใช้เป็น3กลุ่มหมวกฟางเนี่ยนะผมก็จะมีลูฟี่วาโนคุนิโซโลจูโร่แล้วก็จะเป็นสเน็กแมนนะครับผมก็จะ สร้างความเสียหายให้สายแท้งเพิ่มขึ้น 5% แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% เมื่อครองสมบัติได้มากกว่าศัตรูนะผมแล้วก็ย่น cooldown skill 2 13% เมื่ออยู่ในอาณาเขตธงสมบัติศัตรูนะผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ย่น cooldown skill 1 14% ย่น cooldown skill 2 20% นะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมออฟเหรียญก็จะประมาณนี้คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะผมคือออฟเหรียญของผมก็ค่อนข้างจะกังนะฮะกากมากนะครับผมก็ขออภัยจริงๆนะครับผมคือมันเป็นรหัส กากเป็นรหัสรีประมาณนั้นไม่เชิงว่ารีนะผมเพราะว่า sub ก็อยู่ประมาณ100กว่าๆนะครับผมมาดูที่ skill นะครับผม skill แรกนะผมก็เป็น skill ทุบหัวนะที่ทุกคนรู้จักก็คือทุบหัวแบะนั่นเองนะผมเป็น skill ที่ ทุบโดนใครนี่ตายลูกเดียวนะผมเป็นเวลาเราใช้ skill หนึ่งเนี่ย ทุบโดนโรเจอร์กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ไม่ว่าจะเลลี่ แชงคูดบาร์กี้โรเจอร์คือทุบทีเดียวตายแน่นอนนะฮะแน่นอนคือถ้าไม่มีติด buff อะไรคือตายลูกเดียวนะครับผมโคตรแรง skill นี้นะครับผมพลังโจมตีจะอยู่ที่726นะครับผมแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูลง 30% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผม skill นี้ cooldown 29 วินาทีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วน skill 2 ก็เป็น skill ที่ใช้ผลกุลากุระนะครับผมต่อยนะฮะก็คือต่อยระยะไกล cooldown ประมาณ 43 วินาทีนะครับผมคือถ้าเรา skill กดค้างเนี่ย แค่แป๊บเดียวพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ 74 นะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูตัวสั่น 100% นะถ้าโดนนะแล้วก็สั่นเนี่ย5วินาทีนะผมแต่ถ้าเราชาร์จจนเต็มนะผมพลังโจมตีจะอยู่ที่ 857 นะแรงมาก skill นี้นะครับผมโดนทีนี่คือครึ่งหลอดนะผมแรงมากนะผมแล้วก็ทำให้ตัวสั่น100% แล้วก็เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมมาดูที่คุณสมบัติของเอ็ดเวิร์ดคอเกตเอ้ยไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดนิวเกตของเราดีกว่านะผม ง่ายๆสั้นๆนะผมก็คือเวลาเราโดนแช่แข็งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะผมเราก็จะทำให้แช่แข็งของเราเนี่ยหายเร็วขึ้น 80% นะครับผมคือโดนแช่แข็งแค่แป๊บเดียวนะผม โอเคอันต่อไปนะผมก็คือตอนที่ตัวเองเนี่ยรวมถึงพรรคพวกเนี่ย KO ศัตรูได้พลังป้องกันของเราจะเพิ่มขึ้น 10% เพิ่มสูงสุดถึง 50% นะผมก็จะประมาณนี้นะผมจะพูดสั้นๆให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะผมก็จะแบบไม่อธิบายให้มันยาวนะเพราะบางทีมันงงนะครับผม ตอนที่สร้างความเสียหายศัตรู3ครั้งนะผมครั้งที่3เนี่ยจะใช้ผลกุลากุลานะผมโอกาสที่จะติดคือ 50% ทำให้ศัตรูตัวสั่นเป็นเวลา3วินาทีนะครับผมก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะผมคือโจมตี ปกติหนวดขาวมันโจมตีช้าไงพอถูก buff มาแล้วมันโจมตีแบบ ไวขึ้นนะผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตัวสั่นเนี่ย 50% นะผมก็คือโอกาสติดนะผมดีมากๆเลยนะฮะผมถือว่าแบบเด้งเลือดให้หนวดขาวเนี่ยดีจริงๆนะผม หลังจากเกิด skill 2จะไม่ล้มและไม่มึนงงในระยะเวลาที่กำหนดนะฮะผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม คุณสมบัติที่1นะผมก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% เมื่ออยู่ในอาณาเขตธงสมบัติศัตรูนะครับผมก็ดีนะผมเป็นสายมาทุกตัวก็น่าจะมีนะครับผม ตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill 1พลังโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้น 15% เพิ่มสูงสุดถึง 75% นะครับผมแล้วก็เพิ่มเกรดทีม boost นะครับผมก็คือ boost นะฮะทำให้ศัตรูเวลาเราฆ่าศัตรูเนี่ยแล้วเวลาศัตรูตายปุ๊บ boost ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะผมก็คือทำให้ทีม boost ของเราเพิ่มพลังขึ้นก็คือเวลาแบบ เรายึดธงได้มากกว่าศัตรูแล้วมันจะขึ้นตรงด้านล่างแบบพลังโจมตีจะแรงขึ้นนะผมเหมือนแบบซูเปอร์ไซย่าด้านล่างอ่ะประมาณนั้นนะครับผม คุณสมบัติที่2นะผมก็คือไม่มึนงงและล้มลงและสร้างความเสียหายลดลง 30% เมื่ออยู่ในอาณาเขตธงสมบัติตัวเองนะครับผม ก็คือเวลาเราเอางี้ผมพูดสั้นๆเลยนะผมก็คือเราอยู่ในธงกับเพื่อนนะผมความเสียหายของเราจะลดลง 30% แล้วก็จะไม่ล้มแล้วก็ไม่มึนงงนะครับแล้วก็เวลาพวกอุซบก็อตอุซบเนี่ยยิง skill 2ใส่เราเราก็จะล้มแทนนะผมเราก็จะไม่ติดมึนงงนะถ้าเราอยู่ในธงกับเพื่อนนะประมาณนั้นนะครับผม ย่น cooldown skill 2 15% และฟื้นฟูพลังชีวิต 15% เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะตัวสั่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมถือว่าแบบ buff มาโคตรดีนะครับผม Boost คุณสมบัตินะผมก็คือ boost อันนี้จะปลดล็อกต่อเมื่อเราปลดล็อก boost อันที่1นะผมก็คือ boost อันนี้นะครับผมถ้าเราปลดล็อกเราก็สามารถที่จะได้มาเลย ไม่จำเป็นต้องเวล 80 นะผมเราก็สามารถที่จะได้มันมาเลยนะผมก็คือสร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้น 20% นะครับผมโอเค ผมเกริ่นมาคร่าวๆก็น่าจะรู้แล้วนะว่าหนวดขาวร่างนี้มันโกงมันโหดขนาดไหนนะครับผมก็ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า Let's go dude.
มา แล้วก็มาในโหมด 2-2 กันดีกว่าเป็นอีเวนต์นะท่านผู้ชมโอ้เราเจออะโรเจอร์ด้วยนะฮะ เวล 80 คู่เลยนะผมฝั่งเขาก็มีโรเจอร์ 2 ตัวเวล 80 คู่นะฝั่งเราก็ ตัวละครกลางๆทั้งนั้นเลยฝั่งเราคือโรเจอร์นี่ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะคือถ้าเจอกับหนวดขาวเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวนะโรเจอร์เนี่ยแต่ถ้าเราไปเจอแบบอาคาอินุเนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวมากเปโรสเปโรนี่น่ากลัวกว่า EX บางตัวอีกนะผมว่าเนี่ยเปโรสเปโรโคตรโกงเลย พลังทีมเราก็ 70,000 นะผมหมด 2-2 นั่นเองนะผม ก็เวล 101 นะครับผม 80,000 โอ้โห อุ้ยโรเจอร์ 2 ตัว ตายแล้วอุ้ยเวล 80 ด้วยเฮ้ยตอนนี้ผมต้องแบบเอาจริงนิดนึงนะท่านผู้ชมผมไม่ได้จะขิงแบบโชว์เทพนะแต่ผมต้องเอาจริงตอนนี้บอกเลยว่าถ้าผมไม่เอาจริงนี่แพ้แน่นะ คือเขาเหมือนเขาจะ เล็งคือถ้าเขาฉลาดคือเขาต้องเก็บผมก่อนนะ จิ้มไปโอเคสวยเพื่อน เลข 5 ใช่ไหม เลข 5 เล็งเลข 5 บึ้มไปโดนหนึ่งที แบบนี้เราต้องทุบนะแบบนี้เราต้องทุบแบบนี้เราต้องปุ้มกระโหลกแตกไปหนึ่งทีนะถอยก่อนถอยก่อนโอ้แชงเราแห้งนะฮะผมเราต้องกลับมา cooldown skill ก่อนนะครับผม พอเรา cooldown skill ได้ปุ๊บเราทุบทีเราตายนะตอนนี้ เราทุบทีเราแตกนะฮะ dodge ปุ๊บแหม นี่เฮ้ยเพื่อนเราเอาใครนู้นเรามาเล่น เฮ้ยเพื่อนคือถ้านายอะไรของเองเนี่ย เฮ้ย skill หนึ่งก่อนดิโอ้ตายแล้วทีมเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาต่อยไปโดนโรเจอร์นะฮะ เราเล็งโรเจอร์ดีกว่าเล็งโรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์บอกโรเจอร์ห้ามเงยอันนี้ dodge ได้ดิจิ้มมาหนึ่งทีแล้วก็ทุบบึ้มกระโหลกแตกไปนะโอ้โหเรียบร้อยนะฮะอุ้ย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 เห็นไหมเขาต่อยเราไม่เข้า <laughs> ผมบอกเลยโคตรเกรียน มาดิ มานี่หนู skill 2ไม่มีก็แห้งดีครับโอ้ยมนุษย์เนี่ยเพื่อนเราลุมโซมเรียบร้อยแห้งไปนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมา พี่น้องทาสีเขามาทาสีเรานะฮะ ขามันอาคาอินุ โชว์เทพมาหน่อยผมไม่ได้ใส่เหรียญให้ด้วย <laughs> ผมไม่ได้ใส่เหรียญให้อาคาอินุนะใส่เหรียญกลางๆให้เอามาทำซับอะ <laughs> อุ้ยแน่แน่ เดี๋ยวเราเล็งนะฮะเล็งหนวดขาวนุ่ม ยังอุ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ยเรเจไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับไม่ระคายเคืองผิวด้วยมานี่ มานี่พ่อหนุ่มบางโพ ทุบให้ตายให้หมดเลยนะเมื่อกี้นายทุบใคร เมื่อกี้นายทุบโอ้โหเพื่อนเราต่อยลูกเดียวเลยนะโอ้สุดยอดอาคายนู้เราโกงมากนะดอชไปหนึ่งทีผมว่าผมเลิกเล่นแล้วไปดึงธงดีกว่า โอ้ถือว่าอาคายนู้นี่ผมมองผิดไปมากนะผมถึงแม้ต้นเกมจะดูง่ายๆนะครับผมแต่ late game ก็ถือว่าโอเคดอชอุ้ย โดนอยู่ดีนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้กันได้ มาดีมา คือเขาน่าจะรอให้เรา skill 2ก่อนละมั้งเนี่ยท่านผู้ชมปุ๊บ dodge แอะเขาต่อยเราไม่เข้าอ่ะผมบอกเลยโหมด2-2หนวดขาวนี่โคตรโกงอ่ะ ดอทแล้วเหรอดอทแล้วก็บุ้มต่อยไปหนึ่งทีจิ้มหนึ่งทีโอ้แหลกแหลกแหลกขอ ทุบหนึ่งทีอุ้ยอ้าวทุบไม่โดนเหรอ เดี๋ยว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 ก็เฮ้ยยังต่อยเราไม่เข้าอ่ะลองคิดดูดิ จิ้ม จิ้มจิ้มเรียบร้อยจิ้มหนึ่งทีอุ้ยลูฟี่3ดาวลูฟี่3ดาวเราต้องชนะติดสถานะ stun เรียบร้อยชนะไปนะผมก็เก็บเรียบนะครับผมตานี้นะผมสุดยอดนะตานี้ผมบอกเลยว่าอ้าวเฮ้ย
มา ฝั่งเขามีโอ้ฝั่งเขามีกราฟด้วยนะฮะ กราฟน่าจะเวล 99นะฮะหรือไม่น่าจะเวล100เลยนะฮะ ฝั่งเขามีกราฟด้วยนะฮะเราสู้กราฟไม่ได้นะหนวดขาวนี่สู้กราฟไม่ได้นะ ตัวอะไรตอนนี้ผมมีตัวละครที่ไม่สามารถสู้กราฟได้เลยสักตัวยกเว้นซิลเวอร์เลลี่นะฮะ ผมสู้ไม่ได้แน่เลย แต่ก็ ถ้าเราลากเขาออกจากนอกธงเราก็สามารถที่จะฆ่าเขาได้นะทีมเราก็ 80,000 นะทีมเรานะฮะผมก็มีรอนะฮะเวล80นะฮะผมทีมเขา 86,000 อุ้ย โอเคฝั่งเขาก็มี โอ้ก็ได้อยู่นะฮะทีมเขาก็ตัวบางๆนะเดี๋ยวเรา ฆ่าเบนบิ๊กแมนได้เราก็ได้ stack แล้วนะทีมเขาเนี่ยจะมีแต่ตัวบางๆนะครับผม รีบถอยมานะ อะไร นี่ไงอุ้ยโอ้โหโดนยิงนะฮะ เดี๋ยวได้เบนแบ็กแมนเดี๋ยวมึงเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนเรา dodge ได้นะ dodge ได้แล้ว ปุ๊ ทุบไปเอ้าเมื่อกี้เอ้าทำไมไอ้นั่นมัน dodge ได้อะเมื่อกี้มัน dodge ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ dodge ก่อนเนี่ยนั่นมัน dodge ไม่ได้อะ อะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย อะไรนักหนา อะไร dodge ทำไม dodge ทำไมติดสถานะ stun ไปดิ นี่ไง เปียวซ่า เราต้องเก็บไปทีละตัวนะ stack เราไม่ได้นะกราฟมาไหม กราฟต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้ยไม่เอากราฟมาว่ะใจแข็งมากนะ โอเคเพื่อนเราถอยถอยถอยเพื่อนเราไม่ถอยนะเข้าไปแบบไปตายโง่อีกแล้ว <laughs> เพื่อนเราเอ้ย ตัวแบกด้วยนะ ตัวแบกด้วยนะ เดี๋ยวมันไม่โดนว่ะ โอเคโล่หลุดนะ โดนแล้วบุกะโหลกไปหนึ่งทีเอามาเอาชิบหายแล้วตายอุ้ยเกือบตาย เดี๋ยวเราไปเล็ง
สเน็กแมนฟอฟฟี่กันดีกว่าถอยดีครับจังหวะเนี้ยเดินเดินเดิน get back เลยจังหวะนี้ หนูขาวจัดมาหน่อยอึ๊บดอท ดีนะที่เรามี stack นะไม่งั้นเราตายนะ เฮ้ยกราฟมาแล้วว่ะ กราฟมาแล้วเดินอ้อมฮะจังหวะนี้เดินอ้อม กราฟต่อยนั่นไงเรียบร้อยนะฮะ ทุบผมไหม ทุบผมไหม ปึ๊บนี่ไง บึ๊บไปหนึ่งทีโดนเรียบร้อยเสร็จผมอุ้ยโอ้โห ไม่ว่ะ เพื่อนเราตายรัวๆเลยว่ะ เพื่อนเราตายรัวๆเลยว่ะ โอ้ย อุ้ยเห็นนะโรเจอร์มันไม่เข้าเราเลยนะฮะ ปึ๊บดอทอุ้ยดอทไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวเราทุบรอทุบโรเจอร์รอทุบโรเจอร์แป๊ะกระโหลกแตกไปหนึ่งทีเฮ้ยปึ๊บ อุ้ยโดนต่อยเลลี่มึงจะมาบวกไหมโอ้ยแบตหมดอีกเลลี่อย่ามาบวกดึงธงเลลี่ โอ้ยต่อยเฮ้ยเกือบตายเกือบตุย เกือบตุยเกือบตุยเกือบตุยเลลี่มาอีก น่าจะตุยนะปึ๊บดอทไม่ติดโอ้ย ตุยแน่ เราน่าจะตุยแล้วนะ ฮึบ มาดิ อุ้ยไม่ติดสถานะเอาดิบวกหนึ่งหนึ่งเลยนะนอกธง ปึ๊บดอทเอ็มเรียบร้อยโอ้โหชนะแบบจิ๋วเฉียดนะ นี่ไงไม่โดนด้วยนะฮะ ขอทุบตัวหนึ่งทีบุ้มเรียบร้อยโอ้โหเก็บสองว้าวสุดยอดเพื่อนเราเพื่อนรีบเกิดมาที่เพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ดอท เอายื้อเวลาหน่อยเพื่อนยื้อเวลาเราต้องชนะเราต้องชนะ โอ้ย เฮ้ย ก็ ชนะไปนะฮะตานี้นะฮะผมก็ MVP นะฮะผมไม่เหมือนตาที่แล้วนะฮะตาที่แล้วเราไม่ MVP ไม่รู้ทำไมนะฮะผมแต่ก็ตานี้ก็ถือว่าชนะนะผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากนะผมถ้า ท่านผู้ชมชอบนะผมก็ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผมจะรีวิวตัวอะไรก็คอยติดตามชมกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับผมไปเจอกันครับ
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来までもうすぐ。